สวัสดีครับนะครับพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้นะฮะมีลูกค้าหลายๆท่านสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามาว่าถ้าเอาเมล็ดหญ้าที่ไม่ได้พักเนี่ยฮะคือเมล็ดหญ้าช่วงเนี้ยนะฮะก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เอาไม่ได้พักนะครับแล้วเอาไปปลูกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการเพาะเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะนี่คือ แปลงเพาะนะครับ เราเพิ่งได้หญ้ากินนีหญ้าอาตาตั้มนะครับมานะครับแล้วก็ทำการทดสอบการงอกนะครับ แล้ว ผลลัพธ์เป็นอย่างไรจะพามาดูนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับไม่ใช่ปลายกลางกลางเดือน นะครับกลางกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเมล็ดพันธุ์หญ้ากินนีสีม่วงกินนีมอมาซ่ากินนีมูริเวอร์นะครับอาตาตัมพิแคทูรัมพวกนี้ก็จะยังไม่พร้อมปลูกเมล็ดนะครับเมื่อเราขายไปเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเอาไป เก็บไว้ก่อนอย่างน้อยสักสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับ แต่ลูกค้าท่านไหนที่รีบนะครับ ก็ซื้อไปแล้วสักเดือนสองเดือนก็ เอาไปทดสอบดูนะครับว่ามีอัตรางอกที่เราพึงพอใจหรือยัง นะครับจากการทดสอบนะครับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ จริงๆมันงอกอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีนกกระจอกมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีพวกหนอนพวกอะไรมากิน มันก็เลยตายตอนนี้อัตตั้มนะครับก็งอกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะมีพวก อ่าอะไรพวกหอยตัวเล็กๆครับกินกินยอดกินอะไรมันฮะตรงนี้มันอยู่ในกรุงเทพนะครับ ตัวนี้ออกอยู่นิดๆหน่อยๆครับตัวนี้พวกกินนีมอมมาซ่าตัวนั้นกินนีมูริเวอร์ก็ออกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันออกอัตรางอกดี เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การงอกดีมันก็จะออกเขียวๆอย่างนี้พวกนี้คนละอย่างนะครับพวกนี้พวกสวีทพวกกัมบ้า นะครับ นะฮะ นะครับก็สรุปว่านะครับเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับที่ยังไม่พร้อมปลูกนะครับเกิดลูกค้าซื้อไปจากร้านเราหรือว่าร้านอื่นๆแล้วไม่มีการแนะนำนะฮะหรือลูกค้าใจร้อนอยากไปปลูกไวอย่างเงี้ยครับก็ผลเสียก็คือเอาไปปลูกแล้วเมล็ดจะไม่งอก นะครับต่อให้งอกก็คืองอกน้อยมากนะครับไม่คุ้มที่จะปลูกเพราะฉะนั้นแล้วเมล็ดพันธุ์หญ้ากินนีสีม่วงกินนีมามาซ่ากินนีมูริเวอร์แล้วก็หญ้าอัตตัมพิคาทูรัมทางที่ดีลูกค้าควรเอาไปเก็บไว้ก่อนครับนะครับสักสามเดือนถึงสี่เดือนอย่างนั้นดีที่สุดแล้วเอาไปปลูกสักมีนาเป็นต้นไปอย่างนั้นดีที่สุดนะครับวันนี้ก็มาให้เก็บความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ